วัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ Lunox นะครับ Legend นะฮะ นะ Mobile Legends แล้วก็ Lunox Legend ด้วยนะครับเปิดตัวก็เกินราคาแล้วครับนะฮะ เยโด
枯れゆく地球、私は花咲く
เอาจริงนะไอ้ที่มันแพงเนี่ยแพงค่าเปิดตัวไม่ได้แพงค่า skin แต่ skin สวย skin สวยครับ skin สวยสมราคาอยู่ครับ Legend นะ skin แพงที่โอ้ระดับต้นๆของเกมเลยนะเพราะว่าถ้าซื้อจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 1,800 เพชรนะครับแต่ตอนนี้มันมีลด 20% ก็เหลือประมาณ 8,000 นิดๆนะฮะ สุ่มกันนะถ้าใครอยากจบแล้วเจ๊งนะครับแล้วก็เจ้าไปฮะ เดี๋ยวเข้าไปจัดนะครับตัวของ Emblem ของ Lunox กันก่อนนะครับก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะฮีโร่แต่ละตัวแม่ง ทุกวันนี้ฮีโร่มันเยอะจัดนะครับก็ใช้เป็นนะครับนาฬิกาแห่งโชคชะตารองเท้ามานานะครับ เพชรเขียวนะกีตาร์ศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ราชินีน้ำแข็งนะครับคาถาเหมันส่วน emblem เนี่ยยังไงก็ใช้เป็นเวทดีสุดครับและอันแรกเนี่ยเป็นเพิ่ม damage นะครับเพราะว่า Lunox เนี่ยเขาเจาะทะลุอยู่แล้วนะครับอันที่2เนี่ยพี่ใช้เป็นเพิ่ม damage 5% จาก item นะครับอันที่3เนี่ยเผาด้วยฮะ นะเผาในการจ่าย damage นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะรอดหรือเปล่าครับจะได้เล่นหรือเปล่าไม่ใช่ว่าจะรอดหรือเปล่าจะกดทันหรือเปล่านะครับกดไม่ค่อยจะทันมือไวชิบหายเลยฮะ โอ้ยแล้วจับเซิร์ฟไทยอ่ะ บอกได้เลยว่าหายนะโคตรๆอ่ะ ไม่แต่พี่ไม่เสียไงพี่ไม่เสียสักเพชรเลยไงฟรีไง พี่ฟรีไงก็แบบไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นน่ะ มา เราได้เล่นแล้ว เยโดปลามังกรกับ พญาหงส์ จริงนะ เป็น skin ที่กดเปิดตัวดูก็คุ้มแล้วอ่ะนั่งกดดูเปิดตัวก็คุ้มตายห่าแล้ว <laughs> นั่งกดดูมันเปิดตัวก็คุ้มตายห่าแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนั่งกดแม่งเปิดตัวพอแล้ว 8,000 ฝั่งตรงข้ามนะฮะช้างเอ๋อเบนโอ้โห ฮานาบิลิงโรเจอร์โอ้ยฝั่งตรงข้ามเขามี2 jungle เว้ย ฝั่งเรามีลุนน็อกนะครับลาปูมิยะโอ้โหมิยะ บอกแล้วอัดคลิปเอาฮีโร่ให้มันรู้สึกแบบว่าแบบเอาช่วยพี่ได้หน่อยเถอะโหลแม่งมึงดูมันจับมิยะมากูจะร้องไห้แล้วเนี่ย เนี่ยมิซิทาครับแล้วก็ฮายาบุสะครับ แล้วใคร jungle ล่ะเนี่ย เอ้าไม่มี jungle ด้วย ฮายาบุสะไม่ jungle ด้วยฮัลโหลเยดโด เอาแล้วไง หายนะชิบหายเลยทีมเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเละแค่ไหนครับดูจาก สภาพแล้วครับฮายาก็ไม่ได้ป่านะครับ
王家の娘なの。
ไม่เป็นไรครับเราโหดครับ ของเขามีป่าสองของเราไม่มีป่าครับเดี๋ยวยืมป่าเขามาเป็นป่าเราก็ได้ครับทุย
太陽の光よ。あなたのいるべき場所ではありません。これが神の力。栄光を手にするために。
ฟาร์มไปเรื่อยฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ skin เราแค่ skin เราก็แดกขาดแล้ว ป่าไม่ต้องมีก็ได้เขาว่าอย่างนั้น
何が起こるのでしょう。聖なる者たちに光を。
เล่นลูน็อกเปรี้ยวๆได้ครับต้นเกมเนี่ย เหมือนจะเอาเหมือนอยากจะเอา
あなたのいるべき場所ではありません。
เอาจริงนะเชื่อพี่เด็กเกมเนี้ยโคตรเป็นทุกข์เลยอะ <laughs> jungle ไม่มีนี่โคตรทุกข์เลยอะ
家は太陽の月よ。邪悪を振り払う。
これが世界の浄化のため。悪は逃がす。
ผมหลบทัน
栄光を手にするために。
ดีนะผมมีสเต็ป bro player <laughs> bro player
これが神の力。
อย่าให้เล่นเป็นนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยตลกอ่ะเบนยิงไส้แตกนะเฮ้ย เฮ้ยมานี่ดิเฮ้ย มาดิเฮ้ย ไม่มี jungle ด้วยแม่งโคตรลำบากเลย อย่าไปตีอย่าไปตี ตีคนตีคนอย่าไปตีมัน
太陽
เนี่ย
悪は逃が
ตีคนอย่าไปตีมันตีไม่ได้หรอก
旅立ったもののよ。
เพราะว่าเราไม่มี jungle ต้องตีคนอย่างเดียวแล้ว
日の光よ。
โอ้โหโคตรทรมานเลยไม่มี jungle เนี่ย โอ้
Slain the turtle.
ฮายาบุสะยังเลเวล3อยู่เลย Lunox ไปเลเวล6แล้วอะ
あなたのいるべき場所ではありません。
มานาหมดนะครับอยากกลับบ้านครับกลับก่อนแล้วไปแล้ว แตก โอ้โหฉลามเกือบกัดขา
神の肉体も疲弊することはありません。
มา เราจะได้รองเท้าแล้ว เรามีรองเท้าแล้ว เฮ้ยเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนเราจะตาย เพื่อนเราจะตาย โอ้โหวิ่งใส่เลยครับนี่ไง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 
悪は逃がしません。
Double kill ผมรอดมาได้ไงเนี่ยให้ตายเถอะ
栄光を手にするために。邪悪を振り払う。太陽と月よ。
<laughs> ยังจะมา Flame Shot ใส่อีกอะ ไปก่อนเราจะเอ้ยอุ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 ้ย อะไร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  เรียบร้อยตายยังแมว เฮ้ยออกดูดเลือดไว้อันนึงก่อนไม่งั้นไม่ไหวว่ะ <laughs> แรงแล้วล่ะต้นเกมอ่ะแต่แบบไม่มีดูดเลือดว่ะไม่ได้จุกเลย skin นี้หมดประมาณ 8,000 ครับแต่ว่าพี่ไม่ได้เสียสักเพชรเลยครับเพราะว่าพี่มีลูกแก้วฟรีอยู่ นะครับ300กว่าอันครับยังเหลือประมาณ150อันนะครับอยากจะแจกน้องๆเหลือเกินแจกไม่ได้อ่ะเศร้าอ่ะ อยากจะแจกอ่ะแบบอยากจะแจกให้เด็กมันดูอะไรเงี้ย
月の光よ。
เอาทำไมไม่ยิงตัวนี้ล่ะเอา กระโดดว่าวเลย
太陽の光よ。
เอาปั่นใส่เลยเอา ยิงนะเอายิงนะเอายิงนะเอายิงนะ เอายิงนะเอาดิเอาดิเอาดิเอา มานี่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  เล่นไม่เป็นผมก็เปรี้ยวนะเว้ย
Destroy an ally has been slain. Our turret is under attack.
อะไรอะไรอะไรโดดตามมาทำไม อย่าคิดว่ากลัวเด้เฮ้ย เอาเด้มาเด้มาเด้เก่งเหรอเก่งเหรอดิเก่งเหรอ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  <laughs> ปั่นใส่นะเว้ยไม่ได้กลัวนะเว้ยแค่เกรงใจเฉยๆเดี๋ยวตาย
生命の繁栄は私の永遠の願いです。
บอกแล้วแค่ skin เราก็แดกขาดแล้วใครจะมาสู้เราได้
私はこの一生涯のいつまでも忘れないでしょう。
ยิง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 หลังกับแอน เฮ้ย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 ลาปูจะเอาว่ะเฮ้ย แตกนะเฮ้ย
あなたのいるべき場所ではありません。
เฮ้ยไอ้นี่จะเอาอีกแล้วอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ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 เอาแตกนะเอาโดดไม่โดนเอาโดดไม่โดนเอา
日の光よ。
อย่านะลิงอย่านะยิงสวนนะเอา อย่างรวยอ่ะเออ
あの紅蓮の炎、今でも私の記憶に焼き付いている。日の光よ。聖ある者たちに光を。
เฮ้ยเฮ้ยเราเจอเบนน่ะ นี่เป็นไง super save ไม่งั้นเพื่อนตายไปแล้วเนี่ย
栄光を手にするために。
ฮายาเราตีหลอดอะสภาพฮายาตีหลอด ไปช่วยมาหน่อยดีกว่า เออ
悪は逃がしません。
ฮายาเราไม่มีสภาพน่าจะตีหลอดเลยนะเป็นไงโอ้อย่างโหดแค่
の永遠の
skin ก็แพงแล้ว
日の光よ。
อุ้ย skin ฟรีอ่ะเออ skin ฟรีฆ่าเขาได้ไงวะเนี่ย เออ skin ฟรี skin ก็ไม่ได้แพงนะ skin ฟรี <laughs> หิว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  มันต้องเป็นอย่างนี้เออ ต้องโดดไปฆ่าให้เขารู้ว่าเออนี่ฆ่าได้ <laughs> เปล่าลูกแก้ว อ้าวจบเลยเดี๋ยอย่างเงี้ย เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น <laughs> มันรีบไปไหนก็ไม่รู้วะ เออ
Victory!
แล้วเรื่องคือลืม warp ด้วยนะเออลืม warp ดูให้ดูด้วยนะจริงๆก็ warp ก็เป็นเหมือนคล้ายๆของ skin อะไรสักอย่างคากุระหรืออะไรสักอย่างหรือว่าเป็น skin ไอ้ทั่วไปก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ เพราะว่า warp มันแบบไอเนี้ย เปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง warp ไหนวะ เอฟเฟก warp ของ ลูน็อก อ้าว ทำไมไม่เปลี่ยนวะ Lunox ต้องเปลี่ยนอันนี้ นะฮะ แล้วก็ warp เหรอ warp มัน warp อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ Lunox แบบมันต้องเลือก skin ด้วยเหรอโอ้โห เยโดมันต้องเอากันขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย มัน warp นี่ไม่ได้เหรอ อ๋อมันดูไม่ได้นะมันต้องเข้าไปดูในอันนี้สำหรับ warp อะมันต้องเข้าไปดู ในตัวนี้เลยเดี๋ยวพี่กดให้ดูครับสำหรับ warp นะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดฮะเพลินนะ เล่นแล้วไล่ฆ่าก็เพลินไปหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็น warp พิเศษมันจะดูได้แค่ในเกมนะมันไม่เหมือนกับ warp ทั่วไปอ่ะกดตรงนี้ให้ดูก็ได้ จะได้ไวๆนะครับจะได้เห็นนะว่า skill นะครับของ skin Lunox เนี่ยเต็มๆอ่ะมันเป็นแบบไหน จะได้เห็น skin ด้วยนะว่าเต็มๆมันจะเป็นแบบไหนนะครับ จะได้เดี๋ยวปรับ cooldown ให้ดูนะครับเพราะว่าก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ นะครับอันนี้เราสบายตรงที่แบบว่าเราใส่อะไรก็ได้ครับ level cooldown
まるで神々が作り出したもののように。私は世界の声を届けるの。
นะเดี๋ยวให้เราให้ดู warp ก่อนนะครับ คล้ายๆเหมือนมี skin หนึ่งที่เป็นเปิดประตูแบบเนี้ย แต่พี่ไม่แน่ใจว่าเป็น skin อะไรที่มันเปิดประตูแบบเนี้ยแล้วกลับอ่ะเหมือนจะมีอยู่นะครับส่วน skill เนี่ยอันเนี้ยโคตรสวยเลยดูดิ โหลูกแก้วแม่งแบบ ออร่าจัดๆอะ ออร่าจัดๆไอ้อันกระโดดก็คงไม่มีอะไรโอ้โหเฮ้ยจะคิดว่าไม่มีอะไรก็ไม่ได้เว้ยเพราะกระโดดมาแล้วพื้นโคตรสวยเลย พื้นโคตรสวยเลยตอนกระโดดอะ
家の娘なのです。
ตอนกระโดดพื้นโคตรสวยเลยกวนเวีย Legend ใช่ป่ะเพราะว่ามันคล้ายๆอยู่ว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งพี่ว่าคุ้นๆสวยนะ skill ที่พื้นนี่ก็สวยครับเป็นแบบ ทั้งปลามังกรทั้งนกนะที่พุ่งออกไปนะครับส่วนอันเนี้ยเวลา ulti โดดลงไปอ่ะที่พื้นมันมีปลากระโดดด้วยดูดิวิ่งโคตรเท่เลยอ่ะแบบมาครบจริงนะ เป็น legend ที่ แบบ น่าจะสุดตัวหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็ดูดิ วังวาลี เอฟเฟกต์ skin เอฟเฟกต์ warp อาจจะไม่เท่าไหร่แต่พี่ว่า skill อะแดกขาดเลย skill แดกขาดจริงดูดิ เอฟเฟกต์อะไม่เท่าไหร่ skill อะแดกขาดแน่นอนเลย ยิ่ง ulti ยิ่งแบบสุดอะดูดิ โอ้ นะครับโอเคครับจบคลิปนี้แล้วกันนะฮะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ